ครับตอนนี้ลูกค้าพี่ต่ายก็มารับรถละ ก็จะเป็นของเพื่อนนิดตั้งแต่สมัยป.4 นะ ที่แนะนำมาซื้อ นิดเดี๋ยวไปไหว้เจ้าที่ก่อนปะ มาครับมาด้วยกันมาด้วยกันหมดเลย อันนี้ แยกเป็นชุดหนึ่ง9 ดอกแล้วก็ชุดหนึ่ง5 ดอกเดี๋ยว ของน้องสุนนท์9 ดอกก็ไหว้พระภูมิเดี๋ยวพาไปไหว้เดี๋ยวของนิดให้5 ดอกไหว้ตายายไป ลองไหมล่ะ ไปเลยไปเลยไปตรงนู้นเลย ก็เสื้อแดงนะครับเป็นพี่นิดเป็นเพื่อนพี่ต่ายตั้งแต่สมัยเรียนป.4 ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะ ตอนแรกเราก็ว่าเอ้ยทำไมลูกค้าทักมาสนิทจังวะ <laughs> ถามว่าแกอยู่โชว์รูมไหม <laughs> เออฉันอยู่โชว์รูมอยู่แต่อยากรู้ว่าแกเป็นใคร <laughs> นิดเดี๋ยวของตัวเองไหว้ขวามือนิด ตอนนี้เสื้อขาวก็จะเป็นน้องสุนนท์นะครับ เป็นลูกค้าที่พี่นิดพามา พี่นิดเป็นเพื่อนพี่ต่าย เป็นเพื่อนที่น่ารักมากๆนะครับ คือตั้งแต่วันพามาจองอะไรอย่างเงี้ยพามาดูรถก็พามานะแต่จริงนิดเขาขายของไงขายดีด้วย แต่ก็ยังหาเวลาพามาวันมารับรถก็พามาอีก กลัวเพื่อนไม่ได้ขายไง ไปแล้วทีนี้เดี๋ยวไปรอที่รถนะครับเดี๋ยวไปรอที่รถเดี๋ยวจะถ่ายรูปถ่ายอะไรแล้วก็เดี๋ยว เตรียมพวงมาลัยเตรียมอะไรให้ ใส่เสื้อเรดบูลจะเป็นแฟนของพี่นิดนะครับส่วนน้องเสื้อขาวก็จะเป็นลูกสาวของพี่สุนนท์อันนี้อยู่ม.4 แล้วนะไม่ใช่ว่าเด็กประถมแล้วนี่ <laughs> แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ต่ายไปเอาที่ถ่ายรูปให้ลูกค้าก่อน อีซูซุคิงยนต์ มาเดี๋ยวถ่ายรูปรถก่อนยืนฝั่งละ2คนฝั่งซ้าย2คนฝั่งขวา2คนใครจะยืนคู่ใครยืนเลย ตัวเล็กยืนคู่พ่อ ของน้องสุนนท์ถือกุญแจตัวเล็กถือก็ได้ลูก อันนี้ของเตียงถือเนี่ย มาขยับมาตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวโทษนะครับโทษนะครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ขาเคลียร์ <laughs> ตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวมองกล้องนะครับมองกล้องมือถือนะครับโอเคครับมองกล้องนะครับ1 2ครับขออีกรูปนะครับ1 2ขออีกรูปนะครับ1 2รถใหม่นะครับกดไลค์ครับยอดเยี่ยมแบบนี้ ครับ ขออีกรูปนะครับขออีกรูป ค้างไว้ก่อนนะครับค้างไว้ก่อนนะ โอเคค้างไว้ก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวใช้กล้องตัวใหญ่ไก่เร็วไก่แล้วลูกค้าเอาเลิก 9:59 วันนี้ก็มีลูกค้ามาดูรถพอสมควรนะครับเป็นวันเสาร์เดี๋ยวพี่ต่ายปล่อยเสร็จเดี๋ยวพี่ต่ายต้องรับลูกค้าบ้าง ยอดหมดแล้วลูกค้าเพจก็ต้องตอบ มาเดี๋ยวไหว้ที่ตัวรถเลยครับเดี๋ยว59เราก็ออกนะครับ นะครับ
ไว้ที่รถใช่ไหม
ครับผมรวยๆเฮงๆนะครับรวยๆเฮงๆครับผม
ครับ ใส่รถเลยนะครับ
ครับ จะซื้อผ่อนก็ไม่มีตังค์ผ่อนใช่ไหมเลยซื้อสดเลย
ครับ
ไม่ต้องผ่อน <laughs> ครับอันนี้ก็เดี๋ยวพานนะพี่ต่ายขอคืนนะครับดอกไม้นะครับดอกดาวเรืองจะวางตรงนั้นแหละครับ อันนี้ก็แขวนเลยแขวนครับพานพี่ต่ายใช้รายงาน
โจ๊กผ่านตะเลียง
ก็เรียบร้อยนะครับคันนี้ 723,000 บาท ตอนแรกลูกค้าจะดูเป็นดาว 150,000 ไปแต่ว่าทำงานรับจ้างทั่วไปไม่มีหนังสือรับรองเงินเดือนอะไรเงี้ย ไฟแนนซ์ก็ไม่ได้ต้องมีหนังสือรับรองเงินเดือน ลูกค้าก็เลยซื้อสดสมน้ำหน้า <laughs> เราได้ขายแต่ไฟแนนซ์อด เรื่องเยอะนักเรื่องเยอะนัก <laughs> อันนี้รถเอาถ่ายน้ำมันเครื่องหรือยังครับ แล้วทีนี้เขาบอกว่าเสร็จตอนไหน
ประมาณ2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงใช่ไหมอ๋อยังไงก็คือให้สุนนท์กลับก่อนเดี๋ยวเราตามไป ครับ59หรือยังครับ
แสดงว่าพี่ครับติดเบอร์ไว้ก่อน
ดูตามโทรศัพท์ดีกว่าครับจะได้ชัวร์ ครับ ไหนถอดแมสนะครับถ่ายรูปคู่คุณพ่อหน่อย <laughs> เอาหันมายิ้มยิ้มยิ้ม โอเคครับเดี๋ยวพี่ต่ายส่งรูปให้ดูตามโทรศัพท์นะครับ59แล้วก็บีบแต่3ครั้งแล้วออกได้เลย อย่าลืมคาดเข็มขัดนะครับ เมื่อกี้มี FC เซลมาดูช่องนี้จะไรเห็นหัวล้านยิ้มแฉ่งตลอดเลย <laughs> อันนี้ก็เรียบร้อยครับสติกเกอร์ รถตอนนี้พี่ต่ายก็ LDA สีดำถ้าใครอยากดูบอกนะเดี๋ยวพี่ต่ายถ่ายให้ โอ้โหพวงมาลัย ยาวมาก แน่ใจนะว่ากลับถึงบ้านพวงมาลัยจะอยู่ <laughs> ก็รถเช็คระยะปกติวันเสาร์นี้ต้องแน่นเลยนะครับแต่วันนี้ไม่เท่าไหร่นะไม่เท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นลูกค้าที่รอเช็คระยะรออะไรเงี้ยก็จะมีการนั่งเล่นมีมุมนั่งเล่นนะตรงนี้แต่ตัวนี้สูบบุหรี่ไม่ได้นะครับแต่ว่าถ้าจะสูบบุหรี่เขาจะมีที่ให้สูบอยู่ ตัวเล็กตัวเล็กไม่ได้ไปโรงเรียนสบายเลย <laughs> เด็กน้อย เนี่ยก็จะประมาณเนี้ยอยู่ตรงนี้อยากเล่นตรงไหนก็เล่น แต่จริงๆเขาจะมีที่ให้เด็กเล่นนะข้างบน แต่อยู่ชั้น2ฝั่งนู้นอ่ะฝั่งนู้นข้างบน ไม่ได้ชี้หน้าลูกค้านะ <laughs> ชี้ว่าตรงไหนเขามีมุมนั่น วันนี้เดี๋ยวพี่ต่ายพี่ไก่พี่เน็กถ้าจะไม่ผิดนะครับก็จะเอาไอ้ น้องเขียวเนี่ยไปแจก ของขวัญลูกค้า รวยๆเฮงๆครับขอบคุณครับรวยๆเฮงๆครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอเคเดี๋ยวพี่ต่ายไปทำงานต่อก่อน